Oh my god เหมือนคนจริงๆนะครับ YG เปิดธุรกิจใหม่เมื่อสื่อเจ้าดังอย่าง All K-pop ตีข่าวธุรกิจใหม่ของ YG Entertainment นะครับ ซึ่งกระแสมนุษย์ AI เสมือนจริงในตอนนี้กำลังมาแรงเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชม ค่ายยักษ์ใหญ่ในเกาหลีก็เริ่มมีการใช้กันแล้วนะครับ ก็ขอเมาส์มอยกันสักนิดนึงนะครับ ก็มีชาวเน็ตนะครับแอบแซว YG ว่าเมื่อไหร่จะ comeback วง Blackpink สักที มัวแต่จะเปิดไลน์ธุรกิจใหม่ของ YG และยังมีการแอบแซวว่าอนาคตคงไม่อยากปั้นศิลปิน หันมาใช้มนุษย์ AI ดีกว่า แบบไม่ต้องปวดหัวนะครับต่อสัญญาแถมประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะ โอเค เรามาต่อกันเลยละกันนะครับ เมื่อล่าสุดนะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Smilegate ประกาศว่าศิลปินเหมือนจริงฮันยูอาได้เซ็นสัญญาพิเศษกับ YG K Plus ซึ่งตอนนี้นะครับฮันยูอาเป็นศิลปินภายใต้นะครับสังกัด YG K Plus ซึ่งบริษัทนี้นะครับเป็นบริษัทลูกในเครือของ YG Entertainment นั่นเองนะครับ และกำลังวางแผนที่จะทำงานด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกอากาศจริงๆ บน YouTube การแสดงและการโฆษณานะครับ เอาง่ายๆนะครับ คุณประธานหยางของเราเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าจะปั้นมนุษย์ AI คนนี้ก็คือฮันยูอานะครับให้เป็นศิลปินเกิดในโลกโซเชียลนั่นเองนะครับกะว่าจะให้เธอโด่งดังกันไปเลย รับงานโฆษณาหรือว่า brand am หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ซึ่งฮันยูอานะครับจะเป็นศิลปิน AI ที่ YG Entertainment วาง roadmap ไว้ว่า ที่จะจัดตั้งเพื่อเป็นตัวแทนของศิลปินเสมือนจริงในอุตสาหกรรมเมตาเวิร์สนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจะมีการคาดการณ์ว่านะจะมีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับกลุ่มศิลปินไอดอลศิลปินจาก YG Entertainment นะครับ ซึ่งก็น่าจะเอาฮันยูอาเนี่ยไป collab กับศิลปิน เพื่อทำให้เธอนะครับเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของศิลปินที่มีตัวตน แอดก็จับใจความได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม สรุปนะครับอนาคตเนี่ย YG คงคิดไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อทำธุรกิจใหม่ แต่ยังไงนะครับก็ยังคงปั้นศิลปินคนจริงๆอยู่นั่นแหละครับ คงไม่หนีไปไหนนะครับ แต่ก็จะเปิดโอกาสช่องทางธุรกิจใหม่ๆนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็อย่าลืมมาแชร์กันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ